เบสไบร์ทพ่ายออสซี่จบที่ สี่ ศึกตบชายหาด AVC สมิหลาโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ คู่หูสาวไทยวรพีชยากรก้องภพสุรุตาวดีและธาราวดีนาราพรพัฒน์พ่ายสองแมตช์รวดในรอบรองและชิงอันดับ สาม จบที่ สี่ ศึก volleyball ชายหาด AVC สมิหลาโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ที่สงขลาขณะที่ญี่ปุ่น กาตาร์คว้าแชมป์ชายและหญิง การแข่งขัน volleyball ชายหาดเอสโคล่า AVC บีชทัวร์สมิหลาโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปิดฉากลงเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีปิดพร้อมด้วยนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยในประเภททีมหญิงคู่มือหนึ่งของรายการเบส วรพีชยากรก้องภพสรุตาวดีและไบร์ทธาราวดีนาราพรพัฒน์ตัวแทนสาวไทยเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนพ่ายพอลลี่ชอนนาแมคโดนัลโอลิเวียจากนิวซีแลนด์ หนึ่งถึงสอง เซต ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด สิบสามถึงสิบห้า ต้องไปชิงอันดับ สาม กับคู่มือสองจากออสเตรเลียเฟลมิงจัสมิน เฟเจสสเตฟานีซึ่งสาวไทยพ่ายไปอีก ศูนย์ถึงสอง เซต สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เก้าถึงยี่สิบเอ็ด คว้าอันดับ สี่ ไปอย่างน่าเสียดายถ้วยรางวัลผลแชมป์ประเภททีมหญิง แชมป์ เรนมัตสึโมโตะ นอนมัตสึโมโตะ ญี่ปุ่น รองแชมป์ พอลลี่ชอนนาแมคโดนัลโอลิเวีย นิวซีแลนด์ อันดับ สาม เฟลมิงจัสมิน เฟเจสสเตฟานี ออสเตรเลีย อันดับ สี่ วรพีชยากร ธาราวดี ไทย ด้านประเภททีมชาย ถ้วยรางวัลรอบชิงชนะเลิศ ยูนุเซชริฟติจานอาเมดจากกาตาร์โชว์ฟอร์มแกร่งคว้าแชมป์ด้วยการเอาชนะแบรดลีย์ฟูลเลอร์ เบนโอเดียจากนิวซีแลนด์ สองถึงศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม เหรียญทองแดงรอบชิงอันดับ สาม อับบาดปูรัสการี อลิเรซาอัคฮาจานิกาซาบจากอิหร่านเอาชนะคู่จากอินโดนีเซีย สองถึงศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมสรุปอันดับการแข่งขัน AVC สมิหลาโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ ประเภททีมชาย หนึ่ง ยูนุเซติจาน กาตาร์ สอง ฟูลเลอร์โอเดีย นิวซีแลนด์ สาม ปูรัสการี อัคฮาจานิกาซาบ อิหร่าน ประเภททีมหญิง หนึ่ง เรนมัตสึโมโตะ นอนมัตสึโมโตะ ญี่ปุ่น สอง พอลลี่ แมคโดนัล นิวซีแลนด์ สาม เฟลมิง เฟเจส ออสเตรเลีย สี่ วรพีชยากร ธาราวดี ไทย